ตืดตืดตืด
มันจะลมเย็น
ไผสิล้ม
โอ้ย
บ่ล้มอายลุกเตี้ย ลุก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  โอ้ยบ็อกเซอร์สีชมพู บ็อกเซอร์สีชมพูนะคะทุกคนค่ะ
ก่อนนะ
ดังไฟเลยนะดังไฟที่ห้องนะ นั่งไงนั่งตรงบันได ทางนี้มันย้อนแสงนะ มือมาหาพระเอกอีกแล้วค่ะ พระเอกคอยมานั่งพี่ค่ะพระเอกคอย ขึ้นได้ปะนะเอาเรามาลุ้นกันค่ะ เอาขึ้นได้ปะ ลุก นั่งตรงนี้ ไอ้สาธิตนั่งหลินโทรศัพท์ ไอ้สาธิตอยู่ไสวะ หาไอ้สาธิตกันนะ โอ้นี่เด็ ยังอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ
เนอะ
อ้าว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 
กินเลย อืม
โอ้ โอ้
นี่แหละ
แม่นไผเนี่ย อืม แม่นไผนี่
เมีย
แม่นไผ
น้อง
น้องน้องอีกแล้ว พี่น้องนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ เข้ามาพี่น้องพี่น้องนี่ท้องส้นกันค่ะทุกคนค่ะ ซื้อยังเนี่ย ฮะ ซื้อหาพี่แล้วนี่ ฮะ น้องมาหาเมืองที่อยากเข้ามาหาแล้วมาคุยกับผู้อื่นมึงเอาค่ะ ผู้นั้นนุ่มบักไงนึง เรามาคนนุ่งไงค่ะทุกคนค่ะ เธอเปิดกล้องเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เรามาคุยกันให้รู้เรื่องเลย ฮัลโหล อืม อืม นี่บ่นี่บ่นี่บ่บ่ว่างโทรมากบ่ว่าง บอกให้ไปหาบ่ว่าง ไปร้อยเอ็ดอะไปได้ ไปหาผู้หญิงผู้อื่นลงเฟซบุ๊กอีกเห็นพร้อม ว่างต่อไปอีกแบบอุ้ย ปาด เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะทุกคนค่ะ ปาดผู้สาว แบบหลาย คุณน่ะอายคือคุยหลายเนี่ยเอา มีแต่อีหนุ่มยังไงวะ ปาด น้องแพ้เขา ตั้งแต่น้องหนุ่มน้อยแล้ว อืม หนุ่มในแฮงอ้ายคือแอบคุยแนวนี้คือหลายคนแท้น้องอุตส่าห์น้องคุยนำอ้ายผู้เดียว คือหยังอะ น้องบ่เข้าใจ
มันเป็น FBI
FC
อืม
FC อ้ายนี่มีการคอลหากันนำบ่ ฮะ เฟซบุ๊กอะไรเนี่ยสาธิตเออรักเดียวนะครับจวดนี่บ่นี่บ่เฟซอ้าย
อืม
บ่แม่นสาธิตแม่นบ่นี่เด้อค่ะเฟซเพิ่นเด้อค่ะเด้อไผอยากติดตามเฟซไอ้สาธิตนะคะอยากทักมานะคะอยากโชว์นมก็ทักมาค่ะอ้ายเลารับทุกคลิปรับทุกวิดีโอคอลนะคะ รักนะครับจวดนะคะเป็นเฟซของพี่สาธิตสายต่ำใช่ไหมเฟซนี้เฟซเดียวใช่ไหม เฟซเดียวนะคะ โอ้โห โอ้หลักฐานคาตาค่ะทุกคนค่ะ หลักฐานคาตาเธอจะให้ทำยังไง เธอหลงรักเขาแล้วใช่ไหม เอาน้องไปทิ้งไว้ไส ฮะ เป่าเป็นค่ะแต่งหัวค่ะ อืม ว่าสิรับสายก็ลีลาคักเนาะเฒ่า อู้นะผู้สาว อู้ไปจวดเพิ่นน่ะ เออ ศูนย์แห้งค่ะตอนนี้ อะไรอ่ะเธอไปนอนกับใครอ่ะ เธอไปนอนกับผู้ชาย พี่สาธิตชอบผู้ชายแน่
นั่น
มันบอกว่า
เอ้าเป็นไผล่ะ
แล้วไปแล้ว
เจ้าเอาผู้หญิงไว้ใส่นี่เจ้าเก็บผู้หญิงไว้ในเรือนบ่ โอ้ผู้ชายนะโอ้โห
สาธิตได้มาไก่เขาเด้อ
เออ
รู้เลย
เออ
เออ เป็นพี่ผู้สาวเอาเขาคือตัดเหรอ สาวพิมพ์โทรมา ทักขนาด
ไม่เกี่ยง
ไปร้อยเอ็ดไปยังก่อนอ่ะไปร้อยเอ็ด
ฮะ
ไปร้อยเอ็ดไปยังก่อน
ไปหาผู้สาว
เนี่ยแล้วก็ไปเฮ็ดงาน
หาผู้สาวที่
เฮ็ดงานบ่นะเฮ้ยเคยเฮ็ดงานบ่ ยิ้มตลอดปิดบังความคิดนี่ยิ้มตลอดเลยยิ้มตลอดเวลาคุยกับเรา เอาเฮ็ดหยังแม่เอา ลบอีหยังลบอีหยังลบอีหยัง
โอ้
ฮะเบิ่งไลน์ด้วยมีไลน์บ่ เจอหลังป่วยรับบ่ได้ มีไลน์บ่เนี่ย เราจะมา
หนัง
ซอกลายกันนะคะ
หนังบัวมีนะ
เราจะมาซอกลายกันนะคะ
ขาลงมา
นี่นี่นี่ พวกคนโลกอีหลีอ่ะอีหลี อีหลี
เอาดีใช่ไหม
น้องมุกชื่อจิ๊บก็มา ใครอีกน้องต่ายก็มา น้องบี น้องจีด บอส คือหลายแถววะ นุ่มโตก็มีครับคนอะไรชื่อนุ่มโตนุ่มโตตาลสมอีกแล้วนะคะคุณคะ นุ่มโต ฉันจะบอกให้นะ ถ้าพี่เขารักคุณน่ะเขารักคุณคนเดียวแต่นี่พี่เขาอ่ะล่อสิ ล็อก ล็อกล็อกอีกแล้วค่ะล็อกอีกแล้วล็อกอีกแล้วล็อกอีกแล้ว เป็นไงสาธิตคือคุยหลายเถอะวะ ไอ้คือหลายใจแต่ใช้รูปน้องมีบอในเครื่องเนี่ย เอา ไม่ได้อย่างนี้เนี่ย โอ้ เจ้า คืออะไรอ่ะทุกคนมาดูนี่ค่ะ เรามีรูปหลุดของจ่าสาธิตด้วยนะคะ เรามีรูปหลุดของจ่าสาธิตด้วยค่ะทุกคนโอ้โหหล่อมาก ใครเฮ็ดอ้ายนี่
เอ็มบู
ฮะ เราคือกะเฮ็ดอ้ายเอา โอ้กอดน้องกระต่ายอีกต่างหาก พูดน่ะ มีแต่รูปผู้หญิงค่ะบ่มีหยังโทรศัพท์บ่มีงานบ่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้นค่ะมีแต่รูปกอดผู้หญิงค่ะ อุ๊ยมีรูปเราด้วย สมัยนั่งในโทรศัพท์ใหม่หรือเปล่าวะ ก็ตะกี้คือต่างกันวะ อุ้ยเขินนะเขามีรูปเราในโทรศัพท์ด้วยอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะน้อ อุ้ย อุ้ย นี่อันนี้เซลฟี่เองใช่ไหม คนหล่อเซลฟี่เองเซลฟี่ยังไงก็หล่อครับเซลฟี่ยังไงก็หล่อดีดูตอนนี้ นั่งเซตามายังรอเลยค่ะ ไม่ดู อืม อืม หักอกอีกแล้วเป็นหยังกับสาวนี่วะคือนั่งจูจีกันประจำเถอะวะ เป็นหยังกับสาวนี่วะอืม บุเทียงเลยค่ะนั่งบุเทียงหาแนวคำ หาแนวคำอีกแล้วค่ะ อันนี้ไปวัดเหรอวัดไหนคะ วัดไหนวัดที่เราไปในคลิปมาเหรอ อ๋อไปทำบุญ ทำบุญเหรอ
ไอ้ไม่บัดหนึ่งหรือว่า
เดี๋ยวเราจะมาเช็คผู้ชายนะคะ เช็คผู้ชายนี่เราต้องเช็คในเบอร์โทรเขาว่าเขามีเบอร์ใครบ้างนะคะ
ไอ้ใบมือว่า
อย่างว่าไปยาวเราเบิ้งว่ามีเหรอ เราเบิ้ง
มันมันรู้ ต่างมันไหน ไหน นะ
อืมอืม
นี่มันดู ปัด ไป ได้ละ
อ๋องามบ่
ไอ้เนี่ย ไอ้
ไปเบิ่งบ่
ไอ้ไอ้ลูกเห็น
บ่ก็บ่เห็นว่ะ ไผถ่ายกล้องไผ
ผมว่า
พี่หมี ไม่มี มีแต่ไก่ ไปเนี่ย
มันเป็นแบบนี้
ที่ใส่บ่มีเด้ หมดแล้วนะเนี่ย เนี่ยหมดแล้ว อืม <laughs> มึงดู ยัง เฮ้ยอยากตายจัง
ด้วย
ทุกคนนะ
สาธิตครับมื้อนี้เพลงอะไรครับ
<laughs> มือนั้นเป็นอย่างเมาบ่คืออย่าง เมาบ่คืออย่าง อุ้ยยิ้มหวานมากค่ะทุกคน อุ้ยเนี่ยมันสิคือรอเถอะไอ้รับตายแล้วรอไอ้รับตาไอ้ยังมื่นตาเด้อ <laughs> อ๋อดีดี น่ารักน่ารักนางน่ารักมากทุกคน อืม ตั้งเก็บอีหนูหน่อยไว้ในเครื่องค่ะทุกคน ตั้งเก็บอีหนูหน่อยไว้ในเครื่อง ธรรมดาวะ โอเลยมักแตงโม โอนี่มันมักสมโอ มันจะพวงงาม มึงมักรูปนี้ไหม อืม แบบกองจองค่ะรูปนี้กองจ้องกองจองกองจ้องกองจ้องกองจองเนี่ย อุ้ย เขาคือใคร
น้องดาวเอ็ม
ฮะ ไอโฟ
น้องดาวไอ้เสียงเร็ว
น้องสาวไอ้เสี่ยงบ่อ๋อโอ้ผู้งามตัวเนาะ
บ่แม่เนี่ย เลยว่า
ว่าใด บ่ฮู้นำเด้ เพราะโฟบ่ได้อยู่งานตอนนั้นโฟไปอั่นถ่าย MV ใครไง ใคร จะบอกว่าเขาเป็นเมียน้อยเขานะคะแต่งงานแล้ว เราเป็นแค่เมียน้อยนะคะเขาแต่งงานแล้วนะคะทุกคน อีพี่อันจดหาเขาสิปล่อยมือได้อ้าย เขาปล่อยแต่ teaser เนาะแม่นบ่
ก็ไปวันนี้แหละ
ฮะ
ก็ไปวันนี้
เออดีแล้ว อันนั้น ฝากจด The Series ให้ได้เด้อผลงานของทีมงานเรา ติดตามทางช่องพี่จอนนี่อ่ะ
ตามต้องมีจะนี้
อ่า
กวางบาหมดแล้ว
ผลงานพวกเราแต่ละคนนะคะ รอดูกันว่าจะเป็นยังไงจะม่วนขนาดไหนนะคะ จะสนุกขนาดไหนนะคะ รอติดตามชมกันดูนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตไปเคลียร์กันนะคะ งานนี้มีเคลียร์ค่ะ อืมอืมอืม
เใส่นาฬิกาเลย
ช่างนี้ เออได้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 เก็บไว้ก่อนได้ ดูทุกอย่าง มา ไปข้างไหน ข้างไหน เอาแน่นๆมา บ่ใส่นาฬิกาบ่ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวบ่หล่อผู้สาวบ่มักค่ะ เอาแน่นบ่พอดีบ่
บนี้
โอเค จอยหลายโอ๊ย คุณมาสวัสดีครับโอเคค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปเลยนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ขออย่าไป